ข้อมือ1บาท 17.5 พร้อมให้รับชมแล้วค่ะ ที่1ค่ะ เส้นนี้สายเป็นลายโซ่ฝรั่งแล้วก็ห้อยจี้หัวใจดาวค่ะ เส้นที่2ค่ะ ลายบิดตาม้าหรือลายอิตาลี3ค่ะเม็ดมะยม ลายเม็ดนะคะจะเป็นแบบมีลายริ้วๆด้วยค่ะแล้วก็มีห้อยจี้หัวใจมาที่4ประคำทับลายขั้นมีนาห้อยหัวใจ5แบบที่5ค่ะลายบิดนูนแบบตัน 7.5 แบบที่6ค่ะ ลายเบนตุ้งติ้งลงยาหัวใจสีเขียวที่7และ8ลายที่7ลงยาสีเขียวลายที่8ลงยาสีแดงมีฝังพลอยด้วยนะคะที่9เม็ดพริกไทยขนแมวห้อยจี้หัวใจแบบที่10ลายรวงข้าวตุ้งติ้งหัวใจดาว แบบที่11สายลายเกล็ดดาวตุ้มพิกุล แบบที่12สายลายเกล็ดดาวตุ้มพิกุลแล้วก็ขั้นลายเสือโคร่งค่ะแบบที่13สายลายเบนซ์แต่งตรงกลางเป็นลายตะกร้อค่ะแบบที่14ลายทาโร่ห้อยตุ้งติ้งหัวใจลงยา แบบที่15ลายสวยมากค่ะตุ้มตรงกลางตัดลายค่ะสายเป็นลาย3ห่วงแล้วก็มีลายเม็ดพริกไทยด้วยนะคะแบบที่16ลายผ่าหวายห้อยจี้หัวใจค่ะลายนี้ใส่ออกมาดูไม่ใหญ่ค่ะ แบบที่17ด้านหน้าเป็นโอ่งขั้นมีนาค่ะส่วนตัวสายจะเป็นลาย3ห่วง แบบที่18ลายโซ่ฝรั่งใหม่ แบบที่19กลางสร้อยค่ะเป็นงานฝังพลอยนะคะสายเป็นลายโซ่สแควร์ค่ะแบบที่20สายสร้อยค่ะเป็นลายบิดยุ่งนะคะตรงกลางเป็นแม่กุญแจหัวใจแบบที่21สายเป็นลายเกล็ดดาวนะคะตรงกลางเป็นประคำมีนาค่ะแบบที่23ลายตันๆอีกหนึ่งลายนะคะที่อยากแนะนำสายเป็นลายบิดแบนค่ะแล้วก็มีลายปล้องขั้นนิดหนึ่งนะคะแบบที่24ลายบิดยุ่ง แบบที่25ลาย8เสาประคำมีนา แบบที่26สายเลดโรเล็ก ปั๊มมังกรแบบที่27เลดทับลายแต่ง OC แบบที่28เลดบิดราชัน ที่29ใครชอบลายหรูๆเงาๆระยิบระยับนะคะลายนี้ชนะเลิศเลยแบบที่30ลาย OC แพรข้าวโพด แบบที่31บิดเงาโป่ง แบบที่ 32 ลายบิดนูนโป่ง ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะว่าลายด้านนี้นะคะเป็นตัวโปร่งค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตันค่ะ แบบที่ 33 หัวเสือฝังพลอย แบบที่ 34 ลายใหม่ค่ะ ลายโซ่ pearl ที่ 35 ฟิชโชทับลาย ลายที่ 36 แพรปั๊มหัวใจทับลาย แบบสุดท้ายค่ะ 37 เลสทับลายลงยาสีดำ เท่มากเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลายสวยๆมาให้รับชมกันอีกค่ะ